ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาเที่ยวดูเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่นะครับผม ที่นี่ก็คือวัดพระธาตุประสิทธิ์นะครับผม ที่อยู่ตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมนะครับผม ก็เป็นเจดีย์ที่มีความสวยสดและงดงามมากนะครับผม กล่าวว่าได้บรรจุไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ของพระอรหันตธาตุ คือสาวกอรหันต์นั่นเองนะครับ ก็มีใจความสำคัญมีพระธรรมเสนา พระสารีบุตรเถระเจ้า แล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับ พระมหากัสสปะนะครับผม พระอานนท์นะครับ พระอานนทะ พุทธอุปัฏฐากขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะรวมถึงดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่งนะครับผม ก็คือสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แล้วก็ที่แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ เจดีย์พระธาตุประสิทธิ์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆ กับเจดีย์วัดศรีบุญเรืองที่อยู่นครเวียงจันทน์นะครับ สปป. ประเทศลาวนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ พระธาตุประสิทธิ์นี้นะครับผมก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับผม เจ้าอาวาสได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ จากที่ทรุดโทรมนะครับผม ก็ได้กลายเป็นเจดีย์ที่สวยสดและงดงามนะครับ เพราะว่าก็ในรูปร่างลักษณะของพระเจดีย์นี้นะครับ ก็จะสร้างออกแบบคล้ายๆ องค์สถูปรูปพระธาตุพนมนะครับ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านในนั้นก็จะมีความสวยสดและงดงามมากนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็จะมีสถูปรูปพระปฏิมานะครับ เกี่ยวกับพระพุทธรูปประจำวันด้วยนะครับผม แต่พระธาตุประสิทธิ์นี้นะครับ ก็อยู่หนึ่งในจำนวนพระธาตุที่ หนึ่งในเจ็ดพระธาตุนะครับผม เป็นพระธาตุประจำวันเกิดนะครับผม พระธาตุประสิทธิ์นี้เป็นพระธาตุ ประจำคนวันเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะเป็น ถ้าเป็นพระพุทธรูป หรือสถูปรูปพระปฏิมานะครับ ก็จะ กล่าวว่าพระพุทธรูปปาง นั่งขัดสมาธินะครับผม ผู้ใดผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับผม ถ้าไปกราบพระธาตุประสิทธิ์ ขอพรนะครับผม ก็จะ สำเร็จในสิ่งที่ตนพึงมาดปรารถนานะครับผม สำเร็จด้วยความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม คำว่าพระธาตุประสิทธิ์นั้นนะครับผม ก็ออกมาจาก ชื่อเดิมของ เจ้าอาวาสนะครับผม ที่ได้สร้างสถูปรูปพระเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมานะครับผม องค์ท่านก็คือหลวงพ่อประสิทธิ์นะครับ ก็เลยเอาชื่อนั้น ไป เป็นตัวแทนนะครับผม เรียกชื่อว่าประสิทธิ์นะครับผม แล้วก็มี พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็มีสาวกอรหันต์นะครับผม ที่อยู่ในบรรณศาลานี้ก็จะเป็นรูปแกะสลัก หรือเป็นรูป ประติมากรรมนะครับผม เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ พุทธประวัติ แล้วก็เป็นรูปภาพ ที่เก่าแก่แล้วก็ โบราณนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระชัยเชษฐาธิราชเจ้านะครับผม ได้มาสร้างนะครับผม ได้มาสร้างแล้วก็ได้มา บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนี้นะครับ ที่พระอรหันต์สาวกนะครับ อรหันตธาตุก็มีนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือภายในบรรณศาลาเก่านะครับผม ที่มีรูปปั้น ที่มีรูปภาพฝาผนัง โบสถ์นะครับผม ที่อยู่ภายใน โบสถ์ศาลาแห่งนี้ก็จะเป็น รูปภาพเก่าๆนะครับผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็จะเห็นรูปภาพเก่าๆนะครับ ที่มีความสวยสดและงดงาม และก็มีความขลังด้วยนะครับ คำว่า ประสิทธิ์นะครับ คำว่าประสิทธิ์ ก็จะเกี่ยวกับการประสิทธิ์ ประสาท คาถาวิชานะครับ หรือการขอพร หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีกลคาถาวิชานะครับผม ก็จะ ก็จะถ้าสอนลูกศิษย์อย่างนี้นะครับผม ถ้าสอนลูกศิษย์ลูกหาไปอย่างนี้นะครับผม ก็จะใช้คำว่ามีครูมีคายนะครับ ถ้าจะเรียนคาถาวิชา แล้วครูบาอาจารย์ก็จะกล่าวว่าจะประสิทธิ์ประสาทให้นะครับผม ด้วยความที่เป็นสิ่งที่สำเร็จและก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม แล้วก็พระธาตุประสิทธิ์อันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คืออรหันตธาตุนะครับผม มีพระธาตุของพระอานนทะ พุทธอุปถากขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับผม ก็เลยเกิดความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะครับผม พระธาตุประสิทธิ์แห่งนี้นะครับผม เพราะว่าพระอานนทะนั้นนะครับ เป็นพระอุปถากขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เมื่อพระพุทธองค์จะเสด็จไป ณ สถานที่แห่งใดนะครับผม พระพุทธองค์ก็จะตรัสบอกพระอานนท์ก่อนนะครับผม ว่าจะไป ณ สถานที่แห่งนี้แห่งนี้นะครับผม อย่างจะไปเทศน์โปรดเอาญาติโยมที่แห่งไกลนะครับผม บางทีก็พระอานนท์พุทธอุปถากก็จะไปด้วยนะครับ พระพุทธองค์เสด็จ ณ สถานที่แห่งใดนะครับผม พระอานนทะก็จะเสด็จติดตามองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยนะครับผม พระธาตุประสิทธิ์แห่งนี้จึงถือว่าเป็นพระธาตุที่ขอพรแล้วสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ คำกล่าว คำกราบนมัสการของสถูปรูปพระเจดีย์พระธาตุประสิทธิ์แห่งนี้นะครับผม มีความขลังและก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ก็เป็นวันครูนะครับผม ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับในตำราของพราหมณ์ ก็จะกล่าวว่าวันพฤหัสนี้เป็นวันครูนะครับผม ก็จะครูบาอาจารย์ก็จะประสิทธิ์ประสาทให้ลูกศิษย์นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน หรือการเรียนการเวลาจะไปไหนมาไหนนะครับ จะไปสอบ หรือจะไปทำธุระการงานอันใด ถ้ามาบนบานศาลกล่าวนะ ก็จะมี ก็จะมีสิ่งที่เข้าไปไหว้ขอพร ถ้าสำเร็จดังความมุ่งมาดปรารถนาที่ได้อธิษฐานหรือตั้งจิตไว้แล้วนะครับ ก็ต้องมาปลงนะครับ คือว่า ถ้าภาษาอีสานก็จะเรียกว่า บะนะครับ บะนี้ก็จะมีเกี่ยวกับบะ อย่างคนอีสานจะเรียกว่า บะนางเจ้าธรณีนะครับผม บะนางเจ้าธรณี ถ้าสำเร็จแล้วก็จะมีการแก้นะครับผม คนไทยก็จะใช้คำว่าบนนะครับ บนบานศาลกล่าวนะครับ ถ้าคนอีสานก็จะเรียกว่าบะนะครับ บะพระธาตุประสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นการขอพร และก็ทำในสิ่งที่ตนพึงมาดปรารถนาได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะครับ ก็มาต้องแก้ท่านก็คือแก้บนนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ สวยสดและงดงามมากขนาดไหนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นคลิปวิดีโอแรกแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับผมที่จะมาในวัดพระธาตุประสิทธิ์แห่งนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมจะไปพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไป ณ สถานที่แห่งไหนอีกนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมมาแบบกระทันหันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไป ณ สถานที่แห่งไหนอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงติดต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เราก็ได้มากราบสถูปรูปพระเจดีย์นะครับ ซึ่งบรรจุไว้ของอัฐิธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ และก็อรหันตธาตุนะครับ อรหันตธาตุก็คือสาวกอรหันต์นั่นเองนะครับ ก็มีแต่องค์สำคัญสำคัญนะครับผม ที่ผู้มีฌานมีญาณบารมีอันแก่กล้า อย่างอาทิเช่นนะครับผม พระธรรมเสนาบดี พระสารีบุตรเถระเจ้านะ เป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศไปด้วยทางปัญญานะครับผม แล้วก็ ข้างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพระโมคคัลลานะเถระเจ้านะครับผม ผู้เรืองฤทธิ์เดชนะครับ มีฤทธาศักดาเดชมากนะครับผม แล้วก็มีพุทธอุปัฏฐากขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่สำคัญนะก็คือพระอานนทะนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีอัฐิธาตุของพระมหากัสสปะเถระเจ้านะครับผม ครั้งเมื่อพระมหากัสสปะพบเจอครั้งแรกนะครับผม แผ่นดินก็สะท้านสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ พระมหากัสสปะบารมีท่านก็ไม่ธรรมดานะครับผม อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนะในที่หลังนะครับผม วันนี้ก็ลงไปคร่าวๆ ก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม อย่างไรนะครับผม ผมก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ